สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงผอเนี่ย นะครับ จะให้พวกเราเนี่ย ได้ชม กล้อง Action Camera ที่ลุงผอได้มาใหม่ นะ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า ยี่ห้อ เขาเรียกยังไงไม่รู้นะแต่ลุงผอเรียกว่า Zomei แล้วกันนะยี่ห้อ Zomei ซึ่ง Z O M E I นะ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เขียนยี่ห้อไว้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะแกะกล่องกันนะครับแล้วก็มีการทดสอบ นะแล้วหลังจากนั้นลุงผอจะหาโอกาส ไปถ่ายเป็นคลิป นะถ่ายเป็นคลิป คุณภาพของภาพและเสียงให้พวกเราได้ดูอีกที แต่ท้ายคลิปนี้ก็มีมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ให้เราดูคุณภาพของไฟล์นะครับอ่ะ ไม่เสียเวลานะลุงผอได้มาในราคา สามพันครึ่ง ดูสเปคหยาบๆก่อนนะครับเป็นกล้องที่สัมผัสนะครับ หน้าจอเล็ก แล้วก็มีฐานแบบแบบในนะแทน built-in ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนฐานหรือแกะฐานได้นะครับหรือแกะเบ็ดได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เล็ก แล้วก็ข้างท้ายเนี่ย นะข้างท้ายเนี่ยจะมี เกลียว สำหรับเราต่อไม้ ไม้ถือให้สะดวกด้วยนะครับ ถ่ายได้ถึง สี่ เค นะราคาก็ไม่มาก เท่าไหร่นะลุงผอเล็งไว้แล้วว่าถ้าราคาเหมาะสมเมื่อไหร่ก็จะ เอามาลองทดสอบดูนะครับเขาแถมมาให้แค่นี้แหละนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์สำหรับ ติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับแถมอยู่นอกถุงแต่ว่ามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่อง สำหรับในกล่องนี่ตัวนี้นะครับนี่มันอยู่ลักษณะนี้นะ ซึ่งอุปกรณ์ที่แถมมานี่ไม่ไม่ได้มากมายเลยนะครับ ก็ มีอันนี้ควบคุมมาอยู่นะครับตัวนี้ นะ นี่ ควบคุมมา ทีนี้ก็ ลุงผอก็เปิดฝากล่องนะครับเปิดฝากล่องให้พวกเราได้ดูกัน นะครับได้ดูกัน นะ นี่ นะพอเปิดปั๊บเนี่ย นะครับเปิดปั๊บเนี่ยอันนี้มีการสั่นด้วยนะครับ กล้องตัวนี้มีการสั่นหกแกนตามสเปคนะครับ แล้วก็ถ่ายได้ถึง สี่ เค ซูมเข้าซูมออกได้ แต่ขณะ ที่ถ่ายวิดีโอนะครับ เราซูมเข้าซูมออกเนี่ยเราต้องปลดกันสั่นออกนะครับปลดกันสั่นออก เพราะการตั้งค่านี่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ว่าถ้าไปดูคู่มือแล้ววุ่นวายอ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน นะฮะ ยี่ห้อนะครับยี่ห้อเผื่อคนสนใจนะใครสนใจด้วยใส่ถูกสเปคมันเล็กได้ใหญ่ดีเนี่ย นะครับ ยี่ห้อ โซมี่นะ แซด โอ นะครับ แซด โอ เอ็ม อี ไอ นะยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ นะซึ่งเป็น Action Cam นะครับนี่พอถอดออกมาแล้วเนี่ยจะมีคู่มือนะครับไม่มีอะไรมากมายนักนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเคสกันน้ำ นะเคสกันน้ำ ใส่ลงน้ำได้อันนี้ก็คือตัวกล้องนะครับตัวกล้องเป็นเป็นกล้อง สองหน้านะครับสองหน้ามีกระจกดูได้ทั้งสองหน้านะเวลากดสลับก็คล้ายๆกับ ยี่ห้อ เอช เจ Cam เลยนะครับ ข้างในก็เหมือนกันนะ อุปกรณ์ในเครื่องมือต่างๆข้างในเนี่ยคล้ายๆกับ เอช เจ Cam มากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ อันนี้นะ สายชาร์จ Type C นะครับ สายชาร์จ Type C แล้วก็ ที่ถูกจกถูกอกถูกใจลุงผอก็คือเขาให้ รีโมทมาด้วยนะครับอ่า A B C D นะ A ก็ปิดเปิดปิดเปิดเครื่อง นะ B นี่ เปิด Wi-Fi นะครับจริงๆแล้วมี F นะมี F เชื่อม Wi-Fi กับ กับโทรศัพท์ได้นะครับ กับโทรศัพท์ได้ อ่ามีมี F เชื่อมเชื่อมได้ด้วยนะครับเชื่อมกับโทรศัพท์ตั้งค่าอะไรนี่ แล้วก็ C นี่ก็คือถ่ายรูป นะครับ D นี่ก็คือถ่ายวิดีโอ นะแต่ลุงผอพยายามหาว่าใส่แบตเตอรี่หรือใส่ถ่านตรงไหนหาไม่เจอตรงไหนเวลาแบตเตอรี่หรือว่าถ่านหมดนี่ต้องมีการงัดกัน นะไม่มี หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอเนี่ยอุปกรณ์ที่ให้มามีแค่นี้เองครับ ไอ้นี่ก็ นี่สายชาร์จ Type C แต่ไม่มีตัวแปลงมานะครับเราต้องใช้ของโทรศัพท์หรือของอื่นนะครับให้แต่สายมาอย่างเดียวนะอุปกรณ์ให้มาน้อยราคา อ่า สามสี่พันบาทนี่ก็โอเคแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูคุณเรามาคอยคอยดู คุณภาพของไฟล์ภาพที่ออกมาอีกทีท้ายท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเอากล้องนะอื่นไม่ต้องสนใจเอากล้องมาดูกันอีกทีนะครับ อ่า ทีนี้นะครับมาดูกล้องกันกล้องนี่เป็น ทัชสกรีนนะทัชสกรีน อ่า แต่จอเนี่ยมันมีจอหน้าจอหลัง นะครับจอหลัง นี่จอข้างหลังให้เราดูและนี่มีจอข้างหน้า นะ วิธีเปิดนะนี่ปุ่ม power นะครับหลวงพ่อลองมาแล้วนะเปิดปุ่ม power นะหลังจากใส่ไอ้เมมเนี่ยเขาแถมมาให้นะของหลวงพ่อ ตัวนี้แถมเมมสามสิบสองกิกมาให้ นะ สาม ยู นะ เปิดปั๊บ นะออกแล้วนะครับ อ่า ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีการสั่นหกแกนนะการสั่นหกแกน แล้วก็เวลาจะสลับไปข้างหน้าลุงปอหาอยู่พักเหมือนกันนะนะปล้ำหาอยู่พักแต่ก็ไม่เกินกำลัง นะก็กดปุ่ม power นี่แหละสองที ปิ๊กปิ๊กอ่านี่กดปุ่ม power สองทีติดติดกันเนี่ย จอจะไปนะครับไปข้างหน้าเราดูที่ว่ามันทัชสกรีนได้ไหม ไม่คาดว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าราคาขนาดนี้ อ่าไม่ได้นะครับ ถ้าแต่ดูเล็งอย่าให้หลุดกรอบอย่างเดียวกดกลับนะครับก็คือกดปุ่ม power แดงๆเนี่ยนะครับ แบตนี่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้นานๆเนี่ยเราต้องหา power bank หรือว่า ไม้ที่เสียบข้างใต้ถือไม้ถือหรือไม้เซฟฟี่ นะ ให้มี power bank ติดก็ดีนะลุงปอก็มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวกดก็จอกลับมาด้าน หน้าหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับไม่ใช่ด้านหน้านะ เพราะฉะนั้น นี่ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งค่านะครับตั้งค่าต่างๆนี่มันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับเราก็กดรูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับปุ๊บ นะมันเป็นทัชสกรีนนะครับทัชสกรีน นี่กดมันจะออกนะครับ ให้เราเลือกหาเราตั้งค่าก็เหมือนทั่วไปนะครับเหมือนทั่วไปแล้วก็กดกลับนะครับคล้ายๆกับ เอส เจ Cam ตัว เอส เจ ยี่สิบ หรือว่า เอส เจ หนึ่งหนึ่ง ที่หลวงพ่อ ใช้มานะบางอันเนี่ยนะอุปกรณ์ภายในตัวเดียวกันเลยนะตัวเดียวกันเลยนะ แต่ว่าคุณภาพของภาพกับเสียงนี่เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยใช้ มือถือ Samsung เอ ยี่สิบสอง ถ่ายถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ Samsung เอ ยี่สิบสอง ถ่าย เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่ามันจะไปได้ขนาดไหน ก็ลองเล่นกันดูนะลุงบอจะไม่แนะนำการตั้งค่าเครื่องนะ ไปหาเอาได้ง่ายๆนะครับ อ่าเละทีนี้ฝั่งนี้นะครับนี่ปุ่มฝั่งนี้สองปุ่ม นะก็เป็นปุ่มตั้งค่าแหละนะปุ่มตั้งโหมดตั้งอะไรด้วยมือนะ เวลาซูมนี่ก็เหมือนกัน นะอยู่ในจอทัชสกรีนได้เลยง่ายนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเวลา จะถ่ายภาพเราก็เขี่ยแบบนี้ นะเขี่ยแบบนี้ก็มีเป็นกล้องแล้วเห็นไหมนะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยแล้วก็ตั้งค่าได้นะครับตั้งค่ากล้องได้นี่เห็นไหมมีบวกมีลบ ถ้าว่าเป็นกล้องถ่ายรูปภาพนิ่งธรรมดามีบวกมีลบให้เราซูมเข้าซูมออกไปเท่าได้เลย นะครับ อ่าแต่ถ้าวิดีโอก็ซูมได้แต่ต้องเอากันสั่นออกนะกันสั่นตัวไหน นี่มันติดอยู่แล้วนะครับที่มีรูปมือเห็นไหม นี่มือแดงๆนั่นแหละนะครับ รูปมือแดงๆเนี่ยนะครับนั่นคือกันสั่นที่ลุงปอติดไว้แล้วก็มี ดับเบิลยู ดี อาร์ อะไรนี่การตั้งค่า ดูแล้วเนี่ยมันสวยหรูเดี๋ยวจะ ท้ายคลิปจะดูกันนะว่ากล้องจะปรับได้ขนาดไหน นะครับจะปรับได้ขนาดไหน นะ เรื่องอื่นไม่มีอะไรมากทีนี้ตรงนี้ นะครับแกะออกนี่นี่นี่ข้างนี้แกะออกเป็นที่ชาร์จนะครับไทซี กับที่ใส่เมมนะลุงปอเนี่ยอุตส่าห์เตรียมเมม นะ memory จะใส่ให้รอยที่ สรุปแล้วเขาใส่มาให้แล้วนะครับสามสิบสองกิก นะ เอ่อถอดมาดูอ่ะสามสองกิกก็โอเคลุงพอก็ไม่ต้องเปลืองเมมเมมอยู่อีก นะ เออ ก็น่าใช้นะคิดว่าน่าใช้ รูปลักษณ์แล้วก็ท้ายนี้นี่ ใช้ไม้ได้เดี๋ยวลุงพอจะ เอาไม้ใส่ แล้วลองเดินดูนะครับ เอาไม้ ทิ่มตูดนี้แล้วลองเดินดูมันสะดวกดีพกพาก็สะดวกนะเล็กนิดเดียว ย้ำว่าเบ็ดเนี่ยพันสามร้อย ก็ได้ประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะครับ อ่าก็มีแค่นั้นไม่มีอะไรมากนะ แกะกล่องกล้อง โซมี่ นะของจีนนะ Made in China ซึ่งลุงได้มาในราคา สามพันครึ่ง อ่าเอาง่ายๆแบบนั้นแหละนะครับ เอาละ มาดูกันนะครับ หลวงพ่อจะพาพวกเราเนี่ย นี่คือไฟล์ดิบนะครับ พูด โดยไม่ต่อไมค์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต่อไมค์นอกอะไรทั้งสิ้นเลย นะกับกล้อง โซมี่ นะครับ Action Cam สี่ เค ที่หลวงพ่อได้มาใหม่นะครับ โดยที่ เดินนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ไปเรื่อยๆไปบริเวณที่ ลุงพอจะสร้างพระธาตุเรืองปรัชญ์นะครับ ซึ่งนายช่างก็กำลัง เริ่มก่อสร้างกันอยู่ นะครับ ก็ลองดูคุณภาพของเสียงโดยไม่ต่อไมค์ นะครับ เพื่อใครสนใจ เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง นะครับในการซื้อกล้อง Action Camera ตัวเล็กนะครับ ซึ่ง ลุงพอก็ พามาให้พวกเราดูแต่ว่ายังหาปุ่ม ที่ย้ายกล้องมัน screen saver มันปิดนะ กล้องก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับ กล้องยังทำงานอยู่ปกติ นี่ก็คือบริเวณ ที่จะสร้างพระธาตุเรืองปรัชญ์นะครับ ซึ่งนายช่างก็มาเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันดีนะครับ วันเสาร์ที่หก เมษายนวันจักรีพอดีนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟล์ภาพ นะครับ ไฟล์ภาพนิ่งนะครับ ผมก็จะถ่ายไฟล์ภาพนิ่งให้ดู ก็ถ่ายตามแสง นะครับ ซึ่งก็อยู่ข้างบ้านลุงบอเองนะครับ ให้พวกเราได้ดูตัวอย่างไฟล์ นะ ไฟล์ซึ่ง ใช้ดิบๆนะครับไม่ปรุงแต่งอะไรเลยไม่ นะให้พวกเราได้ได้ดูว่าไฟล์ขนาดไหน นี่ก็มามุมนี้นะครับ มามุมที่ ถ่ายตามแสงนะครับไม่ย้อนแสง นะ ดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พวกเราได้ ศึกษา เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งในการจะเลือกกล้อง Action Cam ราคาไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูง บางครั้งนี่เรา ต้องการมาถ่ายเล่นๆแต่งบประมาณไม่ถึง ไปเล่น GoPro หรือว่า พวก Insta สามหกศูนย์ พวก แพงๆนะราคาเป็นหมื่นนี่ อาจจะ งบไม่ถึงก็อันนี้ก็เป็นกล้องที่ ราคาถูก ก็พิจารณาเอาตามไฟล์ที่ลุงผอมาให้พวกเราดู นะครับ ว่า จะได้ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปลุงผอจะทำคลิป ตัวอย่าง ที่ถ่ายกับกล้องตัวนี้นะครับ ลงสักคลิปหนึ่งในการคลิปต่อไป นะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้พวกเราได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับ สวัสดีครับ